สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันอรพันธ์ ตรีวารี เป็นตัวแทนของหน่วยงานลูกค้าสัมพันธ์ วันนี้จะมานำเสนอ CQI เรื่อง ยกระดับบริการด้านข้อมูล เป็นบริการเหนือความคาดหมายค่ะ 3 ลำดับความเสี่ยงที่พบบ่อยในหน่วยงาน บุคลากรถูกร้องเรียนบ่อยเรื่องพฤติกรรมการให้บริการ บุคลากรทำงานในท่าเดิมๆทำให้ปวดเมื่อยล้า อันตรายจากโครงสร้างอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม จากปัญหาข้อร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมการให้บริการและการตอบปัญหาข้อซักถาม จึงทำให้หน่วยงานได้จัดทำ KM และส่งไปอบรมทั้งภายในและภายนอก จากข้อมูลดังกล่าว ทางหน่วยงานได้นำมาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก พบโอกาสพัฒนาดังนี้ พบว่าเจ้าหน้าที่ขาดประสบการณ์ ขาดความมั่นใจในการตอบปัญหาข้อมูลข้อสงสัยต่างๆ 1. คนขาดความกระตือรือร้น ไม่ใส่ใจในการทำงาน ไม่มีแรงจูงใจ ไม่มั่นใจ มีปัญหาส่วนตัว ตอบคำถามไม่ครอบคลุม แตกต่างกัน 2. เครื่องมือคอมพิวเตอร์ไม่พอใช้ EMR ไม่พอใช้ 3. ด้านกระบวนการ ขาดความเข้าใจในระบบและขั้นตอนการทำงานค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเพิ่มความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการ ด้านการให้ข้อมูลบริการ 2. ไม่พบข้อร้องเรียนความไม่ถูกต้อง และการตอบสนองล่าช้าในการให้ข้อมูล 3. พัฒนาองค์ความรู้ ด้านการให้ข้อมูลที่สำคัญในการบริการต่างๆขององค์กร ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. บุคลากรในทีมมีความมั่นใจในการให้ข้อมูลด้านบริการของศูนย์การแพทย์ 2. เกิดความน่าเชื่อถือในทีมลูกค้าสัมพันธ์ ในการให้ข้อมูลด้านบริการ 3. สร้างภาพลักษณ์องค์กรที่ดี เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เป้าหมายและตัวชี้วัดของโครงการ 1. ความพึงพอใจในด้านการให้ข้อมูลด้านบริการศูนย์การแพทย์ อยู่ในระดับดีมาก มากกว่า80% 2. อัตราข้อร้องเรียน ความถูกต้องในการให้ข้อมูลและพฤติกรรมบริการ0ครั้งในรอบ 6 เดือน 3. ร้อยละความพึงพอใจในภาพรวมในการให้บริการแก่ผู้รับบริการ อยู่ในระดับดีถึงดีมาก มากกว่าร้อยละ 90 4. บุคลากรในทีมสามารถผ่านการทดสอบด้านความรู้ การบริการขององค์กร มากกว่าร้อยละ 95 นี่คือภาพกิจกรรมของเรานะคะ PDCA วงล้อที่ 2 จากข้อมูลผลการสำรวจความพึงพอใจ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม 2563 ระดับความพึงพอใจต่อการให้ข้อมูลการบริการ อยู่ในระดับดีมาก 54.04% ประเด็นที่ได้รับจากการทบทวนระบบ 1. ประเด็นคำถามไม่ครอบคลุม 2. เทคนิคการตอบคำถามแตกต่างกัน 3. ความรู้ความเข้าใจในการตอบคำถาม มีการประชุมทีม KM โดยร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหน่วยงาน จึงเกิดการพัฒนา 1. เพิ่มประเด็นคำถามเป็น 44 คำถาม 2. มีการสอบประเมินความรู้ความเข้าใจของบุคลากรในทีมทุกๆ 3 เดือน 3. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องเทคนิคการตอบคำถาม การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า 4. การให้บริการผู้รับบริการช่องทางพิเศษ Green Channel ผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไป พระภิกษุผู้พิการซ้ำซ้อน รถนั่ง รถนอน 2. มีการติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะ จากข้อมูล Patient Experience App แบบประเมินความพึงพอใจ IPD OPD และ Response Real Time แบบสอบถาม Quick Survey 3 คำถาม ผลลัพธ์การพัฒนา 1. ความพึงพอใจในด้านการให้ข้อมูลบริการของศูนย์การแพทย์ อยู่ในระดับดีมาก มากกว่าร้อยละ 82.54 2. อัตราข้อร้องเรียน ความถูกต้องในการให้ข้อมูลและพฤติกรรมบริการ 2 ครั้งในรอบ 6 เดือน 3. ร้อยละความพึงพอใจในภาพรวมในการให้บริการผู้ป่วยนอก อยู่ในระดับดีถึงดีมาก มากกว่าร้อยละ 97.42 4. บุคลากรในทีมสามารถผ่านการทดสอบด้านความรู้ การให้บริการขององค์กรมากกว่าร้อยละ 97 ผลการดำเนินการ และการบรรลุเป้าหมาย และตัวชี้วัดบทเรียนที่ได้รับ 1. บุคลากรในทีมมีความมั่นใจในการให้ข้อมูลด้านบริการของศูนย์การแพทย์ 2. เกิดความน่าเชื่อถือในการให้ข้อมูลและบริการ 3. เจ้าหน้าที่สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติงาน และถ่ายทอดความรู้แก่เพื่อนร่วมงานได้ 4. เจ้าหน้าที่สามารถตอบข้อซักถามได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ 5. เจ้าหน้าที่มีปฏิภาณไหวพริบในการปฏิบัติงานมากขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพร ปทุม ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานทั่วไปหน่วยงานลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ การทดสอบความรู้การบริการขององค์กรนะคะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกๆ 3 เดือนนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เรานะคะเสริมความรู้ความมั่นใจของตนเอง และสามารถนำความรู้นี้นะคะ ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมงาน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ผลที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมนี้นะคะทำให้เรามีความรู้ความมั่นใจในการตอบคำถามมากขึ้น สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร และเสริมความเชื่อมั่นให้กับตนเองค่ะ
การพัฒนาต่อเนื่อง 1. ควบคุมการปฏิบัติงานและการตรวจสอบพฤติกรรมผู้ให้บริการ เพื่อไม่ให้เกิดข้อร้องเรียน 2. เก็บสถิติข้อร้องเรียนและข้อมูลนำมาวิเคราะห์เพื่อนำมาพัฒนา 3. การทดสอบด้านความรู้การให้บริการองค์กร 1 ครั้งใน 3 เดือน 4. การจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหน่วยผู้ป่วยสัมพันธ์ 1 ครั้งใน 3 เดือน สรุปจัดทำเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติงาน 1. ได้คู่มือในการตอบคำถามหน่วยผู้ป่วยสัมพันธ์ นวัตกรรมที่ได้ 1. แผนพับในการตอบคำถาม 2. แบบสอบถาม Response Real Time กิจกรรม CQI จะทำต่อไปในอนาคต พัฒนาการปฏิบัติงานในสถานการณ์โรคระบาด